ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้า ก็ปวดท้องเราคอควาย
คนนี้ครูแจงจ้างมาครับใครไม่รู้ครับ
ใช่คนสวนที่บ้าน
อ๋อ
คนทำสวนที่บ้านแจงนะครับ
คนทำสวนที่บ้าน
คนงานพม่าครับ
อืม
อะไรไงพม่า
แรงงานต่างด้าวครับ
ครูแจง ย่างมา ทำไมไม้กวาดมันอย่างนี้วะ
มี
กลัวใช้เท้าไวกว่ารู้สึกว่านะ
ใช้เท้าไว้ไอ้เหี้ย
ถ่าย
อ่า
นี่การใช้ไม้กวาดในการกวาดใบไม้นะครับผมถือไม้กวาดไว้ครับ
อ่า
เท้าอะ
โอ้
โอ้โห
ฉลาดมากครับ
อืม
เพราะว่าครับถือไม้กวาดไว้ฮะ
วันนี้น่า
ไม้กวาดเสร็จปั๊บ
แดม
ใช้เท้าอะ
คุณด่าได้ไหม แล้วเด็กก็มาด่าเราใช้ไม้กวาดก็ใช้ดีๆดิ
กูจะคว้างทิ้ง
คุณโอใช้ครับคุณต้องใช้ฮะเอาใช้ฮะ
เอาไหม ก็ใช้ให้มันถูกต้องมันมีไม้กวาดเนี่ย แกล้งโง่เฉย
ถ้าผมฉลาดไอ้สไตล์ไม่มีชื่อสไตล์ในหนังสือเรียนนะ
ทำไม
ฮะกูไปฉีกไอ้เหี้ย
ทำไม
ถ้ามันเผลอนี่มันไม่เอาไอ้โดงหรอก
อืม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แน่นอน คือผมหล่อเลือกได้อยู่แล้ว เขามาจีบผม1,000 คนนี่
หมายถึงผู้หญิงไม่เอา
ฮะ ยุง
เฮ้ยทำไมกูรู้สึกว่าเรากวาดแล้วมัน สกปรกกว่าเดิมวะ
เขาว่าไงล่ะวะ
ก็รู้สึก
ว่าให้มันเยอะๆอยู่อะเช็ดตีนดีกว่าไอ้เหี้ย
มันแค่ความรู้สึกครับผม ไม่ทิ้งตรงนี้เหรอ
ไอ้หอสะดุดล้ม
ทิ้งตรงนี้ก็ได้นะข้างๆ
สะดุดล้มสร้างกระแส
ไปสัตว์
โอ้ยไปเก็บก่อน
เดี๋ยวแม่งปีหน้ามึงไม่ได้ใส่ชุดตอดอแล้วไอ้เหี้ย
หมายถึงชุดไม่แห้ง
ฮะ มันต้องบอกว่าโอ้ย แนวฉลาดเฉย
เอ้ย มันเข้าได้ สลิมนี่มันเกาะเหล็กนะ
นั่นมันตะคริว
นั่นมันสนิม โอ้ย
เพราะไม่พอดีครับ คุณอีกหลุม
หมายถึงขุดดิน
ฮะขุดหลุมฝังมึงไง
เดี๋ยวกูถือ
นั่นแหละ
เดี๋ยวกูปูมึงให้เดี๋ยวพอมึงรอตบ
ได้
รอตบ
เพี้ย
คนละตบไอ้บ้า
เก่งนะฉลาด
ทำไมมันมืดจังวะ
เนี่ยมันเรียกร้องความสนใจมันก็ไม่ถ่ายมันอ่ะ
ไอ้ขอโทษ
เพื่อ
มึงแม่งเชื้อโรคอยู่เหรอไอ้เหี้ยเป็นปีแล้วมึงเนี่ย
มันมีโควิดแล้วเว้ยมึงอย่าจับ
ไม่เป็นไรติดนะเนี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ติดโควิดเหรอ
ติด เอาเลยอะไรวะ
สมบัติไอ้เหี้ย
เฮ้ย ทำเป็นเล่นไหมคุณดง เฮ้ย
รู้แล้ว
โอ้โห สวยผิดด้านโอ้โห
ดึงอีกมุกเนี้ยดึงอีกมุกไอ้เหี้ย
เล่นตั้ง
เด็ก
เสียแล้ว
นาน
เด็กดูเด็กดูเด็กแม่
เล่นตั้งนานเด็กดู
งฉลาดอะแม่งกลับบ้านเลย
โง่ไอ้เหี้ย
ใคร
ร้องไห้ตัด intro เข้าร้องไห้
ปกติคุณโด่งกินไอติมยังไงครับ
แล้วมึงเจ อคนอะ
โอ้ยเหี้ย
พี่หมาย
ปกติพี่โด่งกินติมยังไงครับ
กินแบบไอโอ
ปกติคุณโด่ง
โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเล่นบาสนะครับ
เฮ้ยไม่โฟกัสไอ้เหี้ยโฟกัสละ
ไปกันครับ ไปนะ ไปบาสโอเค
ไป
ไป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  ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ